สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวกร สายนอนเว็น ก็มาพบกับวิธีเลี้ยงงัวแบบชาวอีสานบ้านเฮาล่ะครับ สมัยแต่กี้แต่ก่อน ก็เคยเลี้ยงงัวก็ปล่อยแปลงธรรมชาติครับ บ่ได้ขุนหัวอาหาร บ่ได้หยัง ปล่อยเล็มหญ้าตามธรรมชาติ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมง 5 โมงกว่าๆ แล้วครับ ใกล้สิค่ำแล้ว แต่ว่าก็ยังปล่อยแปลงอยู่ เพราะว่าคอกมันอยู่ใกล้ มันอยู่ติดคอกเลย แปลงหญ้าก็อยู่ติดคอก นั่นครับ คอกเขาก็อยู่นั่น แต่ว่าผมสังเกตเบิ่งแล้วก็ยามมื้อเช้า 9 โมง 10 โมงเช้า ยังทันได้พากันออกคอก มันสิเป็นอิ่มหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ครับ แดดก็จ้าๆ นี่ล่ะ แต่ว่าก็บ่พากันออกคอกดอก สิพากันออกกินสายๆ แต่ว่าตะเว็นสิตกดินแล้วก็บ่พากันเข้าคอก ก็พากันเล็มอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ให้มันกินจักหน่อยยามค่ำๆ เพราะว่า 5 โมงเที่ยงนี่เขาสิเข้าฮ่มนอน นอนก็ปล่อยเขานอนไป แต่ว่าเขาสิมากินตอนช่วงค่ำๆ ครับ เขาสิเล็มสิกัดช่วงค่ำๆ นี่ คือหญ้ามันโดดน้ำค้างแหน่ ก็สิอ่อนแหน่ มันก็สิกินง่าย เขาก็สิกัดได้ง่าย แต่ว่าก็เลี้ยงจั่งซี้แหละครับ ทุกปีมันมีแต่ปล่อยแปลงหญ้าแบบธรรมชาติ แต่ว่ามันก็เบิ่งแล้วมันก็อ้วนอยู่ครับ มันก็อ้วนอยู่ งัวก็บ่ได้โซ บ่ได้จ่อยหยังดอก มันสิจ่อยเป็นบางโตที่ว่ามันเป็นโครงสร้างของเขาจั่งซี้ครับ เขาก็สิอ้วนประมาณนี้แหละ แต่ว่าลูกเขาก็ได้ 7 เดือน 8 เดือนก็ยังรีดนมเขาอยู่ ยังทันได้ละนม แต่ว่ามันก็ได้ส่ำนี้แหละ มันก็บ่ถึงกับอ้วนหลาย อ้วนหลายบ่ได้ เพราะว่ามดลูกเขาโพตัวนี้ บ่อยากให้อ้วนหลาย คันท้องใหญ่แล้วมดลูกเขาสิโพเลยครับ เสี่ยง ก็พยายามให้เขาบ่อ้วนปานใด ใกล้สิได้เวลาเข้าคอกแล้ว ค่ำแล้ว โอ้ ตะเว็นตกดินนะ ไปเถอะ ไปเถอะ เข้าคอกยัง คอกยังลูก คอกยัง ไปสโนไป นำเขาเข้าคอกไป ค่ำแล้วลูกไป ไปเลย เถอะ ไป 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 ค่ำแล้วเร็ว วิถีบ้านๆ ครับ <laughs> ไปนวล เขาไปแล้ว เข้าคอกเถอะ เร็ว ไป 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 เด็กน้อยไป เร็ว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากเป็นแนวทางครับผม ขอบคุณครับ